อันนี้จานเท่าไหร่พี่ประมาณ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมกินฟรี <laughs> ผมกินฟรีผมไม่รู้
ไม่มีกลิ่นจริง
มีแต่กินเนื้อ
คือปกติร้านในรูปมันต้องใหญ่ของจริงอาจจะเล็กหน่อยฮะในรูปมันเล็กของจริงโอ้โห
ผม ผมบอกแล้วนี่มันต้องมาแชร์ที่เนี่ย
Sometimes a disaster, sometimes we are free. Oh, you take the long way to stay close to me. I don't want another, I just wanna breathe. You take me higher, you stay close to me. Oh, I feel so alive, feel so alive. The dark won't cloud my eyes. Yeah, I feel so alive, feel so alive. Oh, we chase the night. Oh, I feel so alive, feel so alive. The dark won't cloud my eyes. Yeah, I feel so alive, feel so alive. Oh, we chase the night. Yeah, I feel so alive, feel so alive. Oh, we chase the night. Oh, we chase the night. Oh, we chase the night. I feel so alive, feel so alive. The dark won't cloud my eyes. Yeah, I feel so alive, feel so alive. Oh, we chase the night. Sometimes a disaster, sometimes we are free. Oh, you take the long way to stay close to me. I don't want another, I just wanna breathe. You take me higher, you stay close to me. Oh, I feel so alive, feel so alive. The dark won't cloud my eyes. Yeah, I feel
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะกับพี่โตอีกแล้ว แล้วไม่รู้เป็นไรนะ มาเจอพี่โตนี่ครั้งที่สามนะ ผมไม่ได้นอนสักครั้งเลย ตื่นเต้นมั้งได้เจอพี่โตอ่ะ
ตื่นเต้น
อ่ะพี่พี่มาเปิดร้านใหม่แล้วชื่อ The Beef Master
เปิด ร้านเก่าแต่มาย้ายมาที่ที่ใหม่
อ๋อ
จริงๆอยู่ชั้นหก
อ๋อโอเค
แล้วก็ลงมาชั้นล่างเพราะว่าหลังจากโควิดเนี่ยมาบุญครองก็เปลี่ยนหมด ก็คือเอาพวกร้านอาหารมาอยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองหมดแล้วชั้นบนไม่ใช่อาหารละ มีแค่ food court เขาอย่างเดียวแล้วก็เลยโยกมาที่นี่
ชั้นบนนี่คือชั้นโรงหนังอะนะ
ไม่นั้นชั้นเจ็ดลงมาร้านชั้นร้านอาหารชั้น
อ๋อชั้นหก
food court เขาปกติ
อ๋อโอเค
ผมจะอยู่หน้า food court เลย
โอเค
อืม
แล้วทำไมพี่ถึง คือตอนนี้พี่มีเนื้อแท้ original เลย
ใช่ ใช่
แล้วก็มาเป็นคาบับ
จริงๆนะ Original The Beef Master ก่อน
จริงเหรอ
ใช่ The Beef Master ก่อน
Beef Master นี่คืออันแรกเลย
อันแรก
โอเค
อ่าหลังนั้นมาเป็นเนื้อแท้
โอเค
หลังนั้นมาเป็นพาราวัน
โอเคคาบับ
อ่าแบบ
นะ แล้วอันนี้ก็คือ original ที่ย้ายมาจากชั้นหกลงมานี่ใหญ่ขึ้นไหม
Original ใช่ เอ่อประมาณเท่าเดิมแต่ว่าครัวซับซ้อนขึ้น
เพราะร้านพี่สวยมากเลยนะ อันนี้ผมบอกเลย
ขอบคุณมากครับ
ผมเข้ามาเสร็จปั๊บคือพี่ตกแต่งดีมาก แล้วผมจะก่อนผมยังไม่ได้กินอาหารนะ แต่ผมบอกเลยอย่างนึงนะ คือน้ำต้องน้ำคุณภาพ น้ำอิตาลี
อ่า
แต่ที่ยิ่งกว่านั้นคือน้ำแข็งอ่ะปกติคนมันจะไม่ค่อยสนใจใช่ไหมอันนี้น้ำแข็งดีด้วยนะ
อ่า
ใสมาเลยเอออันนี้ต้องบอกก่อนเลย
คนละเอียดอย่างนี้ไม่ค่อยมี
เฮ้ยละเอียดจริง
ไม่ไม่ค่อยมีใครชมเท่าไหร่นะเขาดูเขาดูผ่านไปเลยปกติแล้ว
เพราะตอนเขาเอา เออเนี่ยผมเห็นใช่ไหมล่ะตั้งใจเรื่องน้ำแข็งดีๆอ่ะน้ำแข็งใสๆเลยอ่ะที่แบบปกติมัน
ใช่ใช่ มันต้องไม่มีไอ้สิ่งเจือปนอ่ะมันจะทำให้มีคุณ
เออ ใช่ เออมันจะไอ้ขุ่นๆเนี่ยไม่ดีนะน้ำมันมีแบบไม่ควรจะอยู่ในน้ำอ่ะ
อ่า อ่า
ถ้าพอมันแข็งเสร็จปั๊บแบบผมจำไม่ได้มันจะลอยหรือมันจะตกลงมาข้างล่างอ่ะต้องเอาแต่น้ำแข็งใสๆอย่างเงี้ย
อ่า
อืมเนี่ยร้านเนี้ยผมเห็นตอนเอามาเลยผม ร้านนี้น้ำแข็งยังเลือกอ่ะพี่แนะนำเมนูอะไรบ้างมันเป็นอาหารอะไรอาหารฝรั่งใช่ไหม
อ่าจริงๆแล้วอ่ะประวัตินะ Beef Master ทำก่อนแล้วเมนูมันคล้ายกับเนื้อแท้แต่ตอนตอนที่ทำตอนแรกเนี่ยเรากะเป็นลูกค้าต่างชาติ portion ใหญ่กว่านิดนึงแต่แพงกว่าหน่อยนึงแล้วก็พอเป็นเนื้อแท้เนี่ยผมก็พอช่วงโควิดก็ได้คิดว่าเอ๊ะ Beef Master มันไม่ควรจะไปไปขี่กันอย่างเงี้ยมันแปลกๆคิดสองราคาเออไม่มันต่างชาติจ่ายแพงทำไมวะเออให้
Cannibalism ฮะ
portion มากกว่านั้นแล้วเนื้อแท้เขาไปกินเนื้อแท้ก็ได้มันก็เลยเปลี่ยนเมนูใหม่หมดเลยตอนที่มาทำเนี้ยก็คือตอนนี้ก็คือให้เชฟมัน top form อยากจะเล่นอะไรเล่นไปเลย
อ๋อให้เชฟตัดสินใจ
เช็ดแบบเอาเอาเต็มที่วัสดุเต็มที่เลยไม่เกี่ยงราคาฉะนั้นก็มีแบบอย่างที่เนื้อแท้ไม่มีก็มี ribs
อืม
นะครับแล้วก็ ossobuco มีพวก carpaccio ชีสเยอะๆ มีไก่ มีทุกอย่าง แล้วก็ main ที่ยังคงเหมือนเหมือนเนื้อแท้ แต่วิธีการทำไม่เหมือนกันก็คือเบอร์เกอร์กับสเต็ก
แล้วไม่เหมือนยังไงพี่
ไม่เหมือนตรงที่ตรงเนี้ยเตาเราเนี่ยเตาเนี่ยผมซื้อมาใหม่เป็นเตา charcoal ที่ทำในห้าง ปกติมันใช้ถ่านลาวาใช่ป่ะ
อ๋อ
แต่อันนี้ใช้ charcoal แล้วมันกิน charcoal มัน
มันก็จะมีกลิ่น
มันจะกลิ่นมันจะหอม
ไอเนี้ยสำคัญนะ
อ่า
ไอคือไอกลิ่น charcoal เนี่ยทำเนื้อทำอะไรมันจะอร่อยกว่าเพราะว่าเออเออใช่ใช่
มันจะ layer มันจะมามา layer มันจะมา แล้ว
งั้น
ก็มี อันนี้อันนี้แจ่วไอ้อันนี้เหมือนกับเนื้อแท้นะบางบางอย่างต้องมีเหมือนเนื้อแท้มานิดนึงนะก็แต่ส่วนใหญ่เปลี่ยนมาหมดเลยมี
เออโอเค
ribs อันนี้ก็เป็นสูตรเอ่อบาร์บีคิวซอสของผมเอ่อส่วนตัวจริงๆไม่อยากจะให้แต่แต่พวกเชฟมันทำให้ผมไม่พอใจก็เลยต้องงัดมาให้เขา
อ๋อจริงๆจริงๆไม่อยากให้เชฟ
ไม่อยากให้ใครเลย
โอเคก็
อันนี้กะทำให้กินกับลูกที่บ้าน
อันนี้คือส่วนตัว Family
ส่วนตัวส่วนตัว
เออแต่คราวนี้ท่านผู้ชมได้กินแล้ว <laughs> เพราะว่าไม่พอใจที่เชฟทำก็เลยว่าอ่ะกูยอมก็ได้วะ
ยอมกุศากักไว้แล้วอันนี้
โอซุบุโก
ออสโมก็นี่ขาขาวัว
อืม
นะครับอันนี้พอชั่นพวกนี้ที่นี่มันกินสองคนสามคนดีกว่า
อันนี้มี bone marrow ด้วยฮะ
มีตัดขวางหมดเลย
ไขกระดูกอะ
อ่าใช่ตัดขวางหมดเลยแล้วก็ beef ragu เส้นที่เคยเป็นพาสต้าที่นี่เปลี่ยนเป็นเส้นที่ไม่ใช่เส้นสปาเกตตี้อย่างเดียวเหมือนเมื่อก่อนละ
เออ pappardelle
ใช่เปลี่ยนเส้นที่มันน่าสนใจนิดนึงนะครับแล้วก็ส่วนปลานี่ให้พวกเชฟทำผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
เออจริงๆผมก็ไม่ค่อยถนัดปลา
อืมอันนี้สำหรับชาวตะวันออกกลางคือต้มยำกุ้ง
จริงเหรอใช่ว่าการชอบกินต้มยำกันเหรอ
คนละถ้วยเลยมาถึงต้มยำกุ้งเขารู้จักเมืองไทยอย่างเดียวก็คือต้มยำกุ้ง
อ่ะพี่งั้นพี่แนะนำเลยพี่อยากสั่งมาให้อะไรให้เราลองกัน
เอา ribs มามาให้ลอง ribs มาลองแล้วก็สลัดกินป่ะ
กิน
อืม
ทำไมพอผมบอกกินสลัดแล้วหน้าพี่แบบผิดหวังมาก
ไม่ ไม่ไม่ผิดหวังผมคิดว่าจะจะจะกินอะไรดี
ได้อันนี้ก็กิน
เอา beef carpaccio มาที่หนึ่งเอา beef carpaccio ที่หนึ่งนะครับแล้วก็ ribs มาที่หนึ่งแล้วสลัดอะไรดี
บี คิว short rib นะครับ
short rib ที่นึงแล้วก็ผมชอบอันนี้นะถ้าจะกิน
เอาอันนี้ก็ได้ครับ
อ่าเทมปุระสลัดที่หนึ่ง
เทมปุระสลัดอันนี้คือเตาใหม่ใช่ไหม ที่พี่บอกอะ
สเต็ก
และอันเนี้ย
อันนี้เหมือนเดิม
อ๋อโอเค
เอาสเต็กมาลองไหม
สเต็กลองก็ได้พี่
เอา ribeye มาที่หนึ่งอ่า
โอเคแค่นี้แหละเราจะได้ไม่ต้องเปลืองอาหารเอ้ยอันนี้ด้วยไหม
เอา beef ragu มาอีกที่หนึ่ง
โอเค ได้แค่นี้แหละครับ
อ่ะ
อ่า ribeye นี้จะเอาความ
อันนี้ที่ที่เลือกมานี่คือเหมือนรู้ว่ายอดฮิตเลยนะรากูก็คนก็ชอบ
ใช่ครับ
แล้วเอาเมื่อกี้คำถามอะไรนะ
อ่า ribeye นี้จะเอาเป็นความสุกระดับไหนดีครับ
เอา
medium rare medium medium well well done
เราดันไม่ต้องเสนอเขาดีกว่า
เอา medium rare ก็ได้ครับ
Medium rare นะครับ
ครับ
อ่า ribeye ของเรามีสองไซส์นะครับ มีไซส์ M กับไซส์ L
อ๋อปกตินี่พี่คือทุกทุกครั้งที่สั่งสเต็กพี่ให้มาเลือกอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่
เออดีมากเลยอ่ะเนี่ยเขามีให้มาเลือกอย่างนี้เลยนะเขาจะมีมาให้เลือกแบบเนี้ย ก็คือเราเลือกได้ไงว่าน้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็แบบดูลายหินอ่อนหินอ่อนหรือเปล่าชอบแบบไหนก็เลือกเอาคือดีนะปกติเราไม่รู้ไงอันนี้เราได้เลือกของกินซึ่งจริงๆร้านสเต็กทั่วไปอ่ะเมืองนอกเขาทำแบบนี้อยู่แล้วอะแต่บ้านเราบางทีก็ทำบ้างไม่ทำบ้างเนี่ยอย่างเงี้ยสวยเห็นนะแต่ก็สวยหมดนะ
อืมตัววัวตัวกันแหละ
อ๋อ
<laughs> ผมเอามาทั้งตัวไม่ใช่เป็นตัวเดียวกันไม่ได้นำเข้า
นี่นะ ไม่ใช่ตัวละชิ้นเนี่ย
ไม่เดียวชิ้นเวลาผมดูคนเลือกวัวตัวเดียวกันนะ
เออวัวตัวเดียวกันใกล้ๆกันฮะ
ยังไงกันเลือกเอา
คือจริงผมไม่รู้ผมถามพี่ไปอย่างนะถ้าซ้ำก็ไม่เป็นไรนะผมคือ
ตอบให้เหมือนเดิมแล้วกัน
เออใช่ถ้าไม่เหมือนเดิมนะต้องมีคนมาแบบทำไมเออทำไมเป็นอย่างนี้จริงๆบางทีมันเป็นไปได้นะเวลามันเปลี่ยนคนมันก็อาจจะมีกันไว้ก่อนกันไว้ก่อนพี่ทำไมอยู่ดีๆพี่ถึงอยากทำร้านอาหารนะเพราะพี่เป็น
โมโมแล้วโมแล้ว
empire เลยนะนี่คือ empire ร้านอาหารแล้วนะ
ยัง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 ค่อยค่อย
มันก็คือมันคือกำลังจะไป empire อะ
ค่อยค่อยค่อย
เพราะว่ามัน
เพราะเป็นสิ่งที่ผมชอบ
เพราะทำร้านอาหารมันไม่มันไม่ได้ง่ายนะ
ไม่ง่ายไม่ง่าย
มันไม่ง่ายอะแล้วพี่ทำเป็น chain ด้วยนะ
เออ เหนื่อยเหนื่อย ก็ผมว่าพอเราเริ่มทำแล้วสมมติมัน success จริงๆอ่ะมันก็มันก็หยุดไม่ได้เพราะว่าเราเรามีเรื่องของคนที่เราต้องทำงานกับเราตอนนี้ผมมีพนักงานเจ็ดร้อยคนแล้วฉะนั้นมันหยุดไม่ได้แล้วมันต้องไป
มันคือเจ็ดร้อยครอบครัวนะ
เออเจ็ดร้อยครอบครัวมีหนี้มีอะไรตรงนี้อะไรแล้วก็โควิดผมไม่เอาออกเลยแล้วทีนี้ทุกคนมันก็ต้องโตใช่ป่ะล่ะทีนี้ผมจะมีอยู่ร้านเดียวแล้วมันโตไม่ได้ไงมันมีหลาย factor เนี่ยที่ที่ทำไมผมขยายผมไม่ได้กะเป็น chain นะ
ก็คือที่พี่ขยายเนี่ยเพราะว่าพี่รู้สึกมันมีแบบ responsibility ที่ต้องดูแล
เออมันต่อเนื่องแล้วมัน
หลายๆอย่างด้วยใช่ไหม
เออมันแนวถูกบังคับแล้วอะเอาเข้าจริงนะคนบอกว่าโอ้ยอะไรจะโลภขนาดนั้นเปิดมาเป็นผมจริงๆอยากมีร้านเดียว
อืม ไม่แต่มันดีนะไม่ในสิ่งที่พี่ทำอ่ะผมไม่ได้อวยนะแต่คือตอนสมัยก่อนผมจำได้เลยตอนผมเรียนอ่ะที่มหาลัยอ่ะมันจะมีเคสแบบผมจำไม่ได้มันชื่อร้านอะไรแต่เป็นร้านอาหารจีนเป็น chain แล้วในทุก business study ทุกอย่างมันจะมีไอ้เคสเนี้ยคือมัน expand เร็วมากพอมันดังงานแรกนะมัน expand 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 เสร็จปั๊บท้ายสุดคือมันเจ๊งเลย
เออ เออ เออ
เพราะว่ามัน expand เพราะว่าด้วยไม่ไม่มีเหตุผลคือกูแค่อยากจะทำเป็น chain และใหญ่อะแต่คืออย่างพี่ยังดีไงมันมีแรงดันมาจากข้างล่างไงว่าคราวนี้คือพนักงานกูเยอะกูต้องดูแลมันต้องโตกูต้องเพิ่มอีกที่นึงพอเพิ่มอีกที่หนึ่งเสร็จปั๊บมันมีอะไรที่มันดันพี่ไปไม่ใช่ว่าพี่อยากจะไป
เออเออ ใช่ ไม่ไม่ได้อยากแล้วมันมี
ค้นหามันอืม
factor ของผมมาเอาวัวเข้ามาวัวเป็น
อืม
เอามาที สองพัน กว่าตัว
อืม
ทำยังไงให้ระบายให้หมดถ้าผมหยุดก็ไม่มีเนื้อขายไอ้ร้านที่เปิดก็จะเจ๊งแล้วผมไม่ได้เอาเป็นส่วนมาฉะนั้นมันเป็นมันมีเกี่ยวข้องกับหลายเรื่องมากมันเลยจำเป็นต้องระบายให้ได้ สองพัน ตัวเนี่ยต้องให้หมดภายในกี่เดือนฉะนั้นร้านอาหารต้องรองรับให้พอ
แล้ววัวพี่เอามาจากไหนอ่ะ
ออสเตรเลีย
อ๋อ
พันธุ์เรียกพันธุ์ the beef master คือชื่อพันธุ์อเมริกาเรียก the beef master แต่คนออสเตรเลียเรียก the drought master
คือหมายถึงว่าไอเนี้ยคือชื่อพันธุ์วัว
ชื่อพันธุ์ ชื่อพันธุ์วัว
อ๋ออเมริกาเรียก beef master
ใช่
ออสเตรเลียเรียกอะไรนะ
drought master
อ๋อ drought master
เพราะมันมันมันอยู่แบบแห้งแล้งได้เป็นวัวสีแดงพันธุ์นี่จริงๆแล้วในออสเตรเลียเนี่ยเขาไม่ขายออกนอกประเทศแต่
แล้วทำไมพี่ซื้อได้อะ
ผมอะไปง้อเขาขอเหอะ แล้วแล้วก็ง้อง้อง้อจนเขามาแล้วเขาต้องบินทีมงานของเขาต้องบินมาดูว่าผมทำเช็คเช็คเช็คทุกปี
เอามาเช็คก่อน เดี๋ยวเสียเครดิตเอ้ยเดี๋ยวเสียของเขา
เอา cattle ออกมาจากประเทศเขาต้องดูว่าลงชื่อเป็นยังไงเลี้ยงดีหรือเปล่าเพราะนี่เป็น local cow
เออ
เพราะฉะนั้นคนจะไม่เคยกินพันธุ์นี้ในเมืองไทย
ก็คือเนี่ยตอนนี้เขาก็ไม่ส่งที่อื่นใช่ไหม
เป็นของในประเทศเขาเขาจะส่งแองกัสออก
อ่าแต่อันเนี้ยเขาไม่ส่ง
ไม่ส่ง
ก็คือได้กิน the beef master หรือว่า drought master ของออสเตรเลียต้องกินที่นี่
ใช่ ใช่
แล้วพี่ไปง้อเขานานไหม
มันมีทีมฟาร์มที่เขารู้จัก connection แล้วเขาก็มาติดต่อดูเขาว่าอ่ะให้เพราะมันให้แค่พันสองพันตัวครับผมให้ให้ขนมปังกินเล่น
เออ สุดยอดพี่รู้ป่าวว่าร้านอาหารอ่ะคนอิตาลีอ่ะถ้าร้านไหนไม่ให้ขนมปังฟรีอ่ะมันจะไม่กินเลย
ไม่กินร้านนั้นเลยฮะ
อืมมันจะโกรธมากถือว่าแบบมันไม่ใช่อ่ะคือคนอิตาลีมันกินขนมปังเป็นแบบกินมันกินเป็นสิบสิบอันได้เลยนะถ้าแบบร้านสมมุติเรามันไปกินร้านอาหารอิตาลีร้านเนี้ยไม่ให้ขนมปังฟรีนะคราวหน้ามันจะไม่กินละเพราะว่าขนมมันขนมปังนี่ต้องแบบได้เรื่อยๆอ่ะคนอิตาลีมันชอบกินขนมปังกินเสร็จปั๊บแม่งกินขนมปังจิ้มนู่นจิ้มนี่กินขนมปังเปล่าคุยต่อกินขนมปังกินไวน์กินขนมปังกินขนมปังกลับบ้านเอากลับไปอีกสองสามอัน
ถือว่าไม่ welcome ฮะ อ่า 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 เออ ขนมปังใส่ olive oil ใช่ไหม
เออ olive oil กับ vinegar balsamic แค่ชิน
เออแล้วแล้วคำถามที่ว่าถามซ้ำนี่คืออะไรเมื่อกี้นี้ถามยัง
เอาเอาจริงๆมันลืมไปแล้ว <laughs> นอนน้อย เออลืมไปแล้ว
รออยู่
แล้วพี่ผมถามตามแบบตาม feeling อ่ะคือที่ตัวเองอยากรู้นะ
เออ เออ
ผมคิดว่าคนก็ต้องอยากรู้บ้างแต่ผมถามตามที่ผมอยากรู้อะคือพี่ชอบทำอาหารอยู่แล้วด้วยใช่ไหม
ชอบบาร์บีคิวมากกว่าพวกย่างเนื้อ
อืมอืม
อ่า
ก็คือแบบตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยป่ะแบบวัยรุ่นเลยเงี้ยหรือว่ามันโตขึ้นมาแล้วค่อยทำ
โตโตขึ้นมา เมื่อก่อนกินชอบกิน
ตอนเป็นนักร้องเนี่ยทำป่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อเสร็จแล้ว
แต่ว่าได้ไปกินทั่วประเทศออกไปต่างประเทศ
อืม อืม
เอาเก็บกูไว้ในหัว
อ๋อ
อ่า
แล้วก็พอเลิกก็ค่อยมา
ก็ก็ก็เริ่มแบบอยากทำแล้ว
ก็เริ่ม ส่วนหนึ่งเกี่ยวไหมมีครอบครัวด้วยก็เลยแบบ
ไม่ส่วนหนึ่งเพราะว่ามันหากินไม่ได้ผมต้องกินของฮาลาล
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพอมันหากินไม่ได้ต้องทำเอง
แต่บ้านเราฮาลาลก็เยอะนี่
ฮาลาลเรามันเขาไม่ได้ขโมกไก่อย่างเงี้ยเหรอ ตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันไม่มีอย่างอื่นอ่ะ
โอเค อืม
มันไม่มีอ่ะแล้วก็มันใส่เหล้าไม่ใส่เหล้าเราไม่รู้ไงผมต้องทำเองอ่ะต้องรู้ ingredients
แล้วผมถามพี่จริงๆจริงๆเลยนะอันนี้อยากรู้ส่วนตัวนะร้านที่มีฮาลาลอ่ะ
อืม
แล้วเรามั่นใจได้จริงๆไหม
ถ้า certify นะแต่เขียนฮาลาลอย่างเดียวมั่นใจไม่ได้นะแต่ต้อง certify
เออ เพราะว่าแบบมันผมก็เคยคิดนะแบบมึงแปะเฉยๆป่ะวะ
อ่าแต่งั้นไม่ certify มันจะโลโก้ไม่เหมือนกันไง
อ๋อโอเค
อ่า certify ต้องเป็นที่เมืองไทยต้องเป็นสามเหลี่ยมมันมี certify อย่างผมเนี่ยไม่ได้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 เป็นฮาลาลฮาลาลของผมเองแต่คนรู้จักผมอยู่แล้วไง
เออ แต่คนก็ต้องเชื่อป่ะ
อ่าคนคนคนเขารู้จักผมอยู่แล้ว
เออเขาก็ต้องแบบ
อ่า
ผมว่า certify มากนะพี่อ่ะ
ผม certify อยู่ข้างในแต่ไม่ได้ไปโชว์ข้างนอก
อืม
ฮาลาลพี่โตใครก็เชื่อ
อืม
ไม่เพราะ
เห็นเขายาวขนาดนี้เขาเชื่อ
คือถึงแม้ถึงแม้เราไม่ได้เป็นคนอิสลามอ่ะแต่ฮาลาลอ่ะสะอาดมากนะคือถ้ามีฮาลาลต่อให้เราเป็นคนพุทธคนคริสต์คนอะไรก็ได้อย่างหนึ่งที่ดีคือเรารู้มั่นใจเลยว่าเนี่ยอาหารเนี่ยสะอาดถูกไหมพี่
ใช่
เออเพราะว่าเขาคนอิสลามเขาจะไม่กินอะไรแบบสกปรกแน่นอนอ่ะเรารู้เลยว่าสะอาดอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะสบายใจได้อย่างหนึ่ง
ถ้าฮาลาลจริงนะ
เออถ้าฮาลาลจริงนะไม่ให้ติ๊กเกอร์นะตกเก็บมาใหม่ <laughs> แต่ผมเพิ่งรู้นะว่าต้องดูฮาลาล certified ด้วยเดี๋ยวคราวนี้ถ้าเราดูเรามั่นใจได้เลยไม่ต้องซีเรียสเลยอ่ะเรามาลองดีกว่าลองลองอะไรก่อนดีอะคาปัชโชก่อนว่าอันนี้ต้องใส่อะไรป่ะพี่
อ่า อันนี้เป็นวาซาบิซอสเดี๋ยวลงตรงนี้
อันนี้สั่ง
ใช่เปล่าวะเนี่ย
ใช่ป่าวะ
อันวางไม่บอก
ลองดู
กินกินคนเดียวนะผมไม่กินด้วยนะ
อ่ะพี่กินมาแล้ว
ผมกินมาแล้วผมไม่กินพอละวัน
เห็นอยู่เมื่อกี้เดินไปถามว่าร้านนี้อยู่ไหนเจอพี่โตนั่งกินอยู่ แต่เนื้อนุ่ม
อืม
นุ่มมากอะ นุ่มแบบละลายในปากจริงๆนะ
<laughs> อยากกิน อ๋อไม่กินเนื้อนี่ใช่ป่ะเออ
จำได้ไหมที่กินแล้วไปโรงพยาบาลอะเนี่ยดูดิ
เออ
นุ่มมากอะ
เหมือนแตงโมอะ
เนื้อเหมือนแตงโม
แตงโม
อร่อยมาก ไม่มีกลิ่นเนื้อกลิ่นไม่ดีอ่ะไม่มีเลยพูดจริง ต้มกินได้ อุ้ยลองดูส้มกินได้จริงไม่ได้โกหกเลย
อันนี้เนื้อดิบมันจะโหดไปหน่อยป่ะ
ไม่มีกลิ่นเนื้อเลย
แต่ปกตินะคาปาเชียวนี่เขาจะดิบเลยแต่ผมจะ sear ขอบมานิดนึงเพื่อให้มีขอบนิดนึง
ไม่มีกลิ่นจริง
มีแต่กินเนื้อ
แล้ววันนี้พี่กินอะไรที่ร้านด้วยอ่ะ
ผมไม่กินพลวันผมกินเอาผมเอาเนื้อกับไก่แล้วกินกับข้าวมันดีอารมณ์อยากกินไอ้เนื้อย่างนั้น
เนี่ยเดี๋ยวก่อนผมกลับผมก็จะไปกินผมจะไปซื้อกลับอ่ะเรามากินสเต็กดีกว่า
อันนี้ beef ragu อ่าโอเค
แล้วจานที่นี่หนักทุกจาน
หนักใจคนล้างด้วย
เออโอ้โหผู้หญิงล้างนี่เหนื่อยอ่ะบอกเลย คือปกติร้านในรูปมันต้องใหญ่ของจริงอาจจะเล็กหน่อยฮะในรูปมันเล็กของจริงโอ้โห
ผม ผมบอกแล้วนี่มันต้องมาแชร์ที่เนี่ยสลัดกันต้องแชร์เลยด้วยซ้ำ
กินคนเดียวไม่ได้จริงๆ อืมกินผ่านมาก่อนเลยอร่อยจริง
มาก่อน มันไม่เหมือนกับย่างลาวาปกติถ่านมันก็คือถ่านนะมันคือวิธีการ cook แบบดั้งเดิมของมนุษย์ที่มันควรจะเป็นข้าวหุงในถ่านยังอร่อยเลย
ใช่ อะไรก็ได้ที่มาจากที่หูกระถางอร่อยหมดอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ถ่านหรือไม้เลยนะ
อืมอืม
ถ้าจะ top กว่านี้ต้องเป็นไม้ต้องเป็นฟืนเลยแต่มันลำบากไปหน่อยนึงที่นี่ให้แบบให้ปล่อยของเลยจะเอาอะไรกันผมแบบก็คิดราคาตามเป็นจริงเลยแบบใครมีใครมีความสามารถก็มากินแล้วกันผมอยากจะแบบใส่ให้เต็มที่
อันนี้จานเท่าไหร่พี่ประมาณ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมกินฟรี <laughs> ผมกินฟรีผมไม่รู้อยู่ที่น้ำหนักเนื้อ
ประมาณอย่างอันนี้เท่าไหร่น้ำหนักเนี่ยผมว่าคนเนี่ย
ผมไม่รู้จริงๆผมไม่รู้ผมไม่ได้เป็นคนคิดราคาหุ้นส่วนผมคิดผมอยากกินอะไรทำอย่างเดียวรู้แต่อันเนี้ยพันหก
พันหกนี่คุ้มมากเลย ต้องกินอ่ะสเต็กเนี่ยจริงนะต้องมากินอ่ะ
สามร้อยกรัม เท่าไหร่ไม่ราคาเท่าไหร่นะพนักงานผมยังไม่รู้ราคาเลยคิดดูดิ เสิร์ฟอย่างเดียว พันเก้าสิบบาท
คุ้มมากเพราะแบบทั่วไปเอาธรรมดาอะไรก็เจ็ดแปดร้อยแล้วอะถ้าเป็นสเต็กอะถ้าพันเก้าสิบนี่คุ้มมากนะท่านผู้ชมต้องลองอะจริงๆเพราะว่าแค่กลิ่นถ่านอะคุ้มละมันหอมจริงนะเนื้ออร่อยมาก
เนื้อจะให้ดีอ่ะอยู่ที่คนเล่นไฟต้องเล่นให้เก่งแค่แค่นั้นเองเลยนะไอเนื้อดีคุณอีกอย่างนะแต่ว่า cooking มันต้องไฟต้องให้ได้ไม่งั้นมีปัญหา
พี่มองหน้าหนูเหมือนแบบว่าส้มมึงต้องลอง
มึงต้องลองจริงส้ม เราลองจิ้มเกลือด้วย
เกลืออันนี้ผมเปลี่ยนเปลี่ยนยี่ห้อไอ้ยี่ห้อเดิมไม่มีใครเอานำเข้ามาให้ผมแล้วไม่รู้ทำไมอันนี้ก็เอาดีที่สุดเท่าที่ทำได้นะอีกอันหนึ่งเป็นของรู้สึกเป็นของฝรั่งเศสมันเม็ดมันจะใหญ่กว่านี้แล้วมันจะมีปลายหวานหน่อยนึงอันนี้จะเค็มแหลมกว่านิดนึง
ทำไม ตอนแรกเขานำเข้ามาแล้วแล้วอยู่ดีเขาไม่เอาเข้ามา
เออแล้วมันไม่ผมไม่ไม่สามารถเอาเอาเข้ามาได้บางอย่างถ้ามันต้องพึ่งกับพวกซัพพลายเออร์มันก็ผมก็ไม่รู้ทำยังไงหลังจากโควิดเนี่ยแหละมันมันวุ่นกันไปหมดเหมือนกันเจ๊งกันละนาวก็เลยไม่เอาเข้ามาแล้ว
อืม อ๋อเออ ลองนี้ก่อนดีกว่า
เห็นแล้วเห็นแล้วท้อ
ใหญ่มาก พันแปดพันเก้าแค่อันเนี้ย
พันหก
พันหกโอ้พันหกเหรอ
ครับ
แล้วแชร์สี่คนอ่ะแชร์สี่คนได้แล้ว น่ากินนะ
ชอบสายตาพี่โตเวลามอง
ผมมองผมมองสเตฟานกินผมมองด้วยความ รู้สึกดี ผมวันก่อนวันก่อนวันก่อนไอ้พีทอีทแหลกมากิน
อืม
ผมมองด้วยความกลัวมากมันน่ากลัวมาก
แต่พีดีแหลกผมยังตกใจนะมันกินไปได้ยังไงเยอะ
มันมันผมไม่เคยเห็นคนกินอย่างนั้น
เออกินน่ากลัวจริงนะพีดีแหลกอะผมยังตกใจเลยนะผมดูผม
กะเพราเนื้อแท้นะสี่คำสเต็กมันมากินมันกินสเต็กแหละบุฟเฟ่ผมให้มันบุฟเฟ่สิบห้าจานคนเดียวสิบห้าจานภายในแบบครึ่งชั่วโมง
มันเก็บไว้ตรงไหนวะ
เมื่อมากินน่ากลัวผมกินดูอย่างเงี้ยโอ้โหอะไรวะ
ผมว่าจริงๆแล้วพีทอีแหลกน่าจะเป็นนักมายากล คือกลับไปเสื้อที่เต็มเลยเนื้อเต็มเลยเนื้อแท้ อร่อยผมเป็นคนอิตาลีนะผมกล้าบอกเลยเนี่ยอร่อย
ริบต้องบอกไว้ก่อนสำหรับคนที่ชอบกินมันเยอะนะจะชอบ ไม่งั้นอาจจะเลี่ยนนะ แต่มันวัวของไอ้ Beef Master ในเอกลักษณ์มันคือมันอร่อย
โอ้พี่เราดูดิ นุ่มขนาดเนี้ย ฉีกมาทีนี้เนื้อหลุดมาหมดเลยมั้งเนี่ย หอมเลย
ขอให้ผมอีก เอามาอีกสัก สามอันเลย
มันหวานหวานอ่ะ
ใช่
อร่อยพี่มันคืออะไรอ่ะซอสพี่เหรอ
ใช่ ซอสผม
ซอสที่ไม่อยากให้นะ
เออผมมันต้องหวานไว้ก่อน
อร่อย มันหอมกับหวานอ่ะจริงมันดีนะเพราะว่าเราพอเรากินของคาวบางทีมันต้องมีตัดอ่ะ
เออ
ไม่งั้นมันเลี่ยนอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
อันนี้ซอสสไตล์ผมมันจะเป็นอเมริกันนิดนึงนะเป็นอเมริกันนิดนึงอ่ะปกติแล้วถ้าเป็นอันนี้ผมไม่ต้องมา slow cook แบบ สิบชั่วโมงแล้วก็ให้ให้ให้มันมี bark อะไรเงี้ยนะแต่อันนั้นมันมันทำในห้างไม่ได้ผมก็เสียเวลาก็เลยเอาลองมาฟิวชั่นเอาซอสมาประทำกับเครื่องอบที่เนี้ยให้มันได้อย่างงี้
อืม แต่บาร์บีคิวอเมริกาผมว่ามันที่หนึ่ง
ใช่ใช่
เพราะแม่งบ้าไอ้ทางใต้แม่งบ้าบาร์บีคิวมากนะ
ใช่ใช่
คืออิตาลีบ้านขนมปังแค่ไอ้อเมริกาคือแบบมึงมาบ้านกูกูต้องทำบาร์บีคิวอะเสาร์อาทิตย์แม่งหาเรื่องบาร์บีคิวแล้ว
อ่า ใช่ อ่า
มันมันเยอะจริงแต่มันมันไม่เลี่ยนอะ
มันเยอะ ไม่
มันมันละลายอะ
อ่าหวานจริงๆจริงๆนะ
ละลายในปากเลย
ไอ้ส่วนที่เป็นส่วนที่แข็งที่สุดของวัวแต่ต้องใช้เวลาการทำนานมันถึงจะได้นิ่ม
ไฟอ่อนๆอย่างเงี้ยเหรอ
ไฟอ่อน slow cook อย่างเดียว
มันอะส่วนมากคนไม่อยากกินเพราะหนึ่งมันเหนียว
เลี่ยน
กัดกัดเลี่ยนอันเนี้ยมันเหมือนแบบไม่รู้นะแต่มันเหมือนเหมือนไขมันมันหยดไปเรื่อยป่ะ
อ่า
เหลือแต่ไอตัวไขมันอะแต่ไอแฟตน้ำน้ำมันมันไปเรื่อยๆไงเพราะว่ามันหกชั่วโมงอะมันก็เลยเหมือนแบบเหลือเป็นเหมือนฟองน้ำแล้วอะคือแค่เอาใส่เข้าไปในปากคือละลายแล้วอะเออจริงๆไม่ต้องใช้มีดอะ เนี่ยผมกูใช้มือกินนี่อร่อยเลยอะ บอกเลยว่าร้านเนี้ยอาหารสุดผมเห็นฝรั่งเดินมามองหลายคนนะ
เล่นสั่งมาขนาดนี้ฝรั่งก่อน เฮ้ย
อืมใช่เมื่อกี้เดินมาอย่างเงี้ย แต่มันเยอะมากอะพี่
ก็มันมากก็ต้องกินมากกว่าสองคนนี่ตากล้องเขามองเนี่ย
สุดจริงเอ้ยแต่ซอสพี่อร่อยมากเลย
ไอ้นี่นะโอ้โหคิดแล้วคิดอีกจะบอกดิบอกว่าเนี่ยกะจะเก็บไว้ให้ก็คิดไม่คิดมันจะเก็บไว้ทำไมวะเดี๋ยวกูก็ตายแล้วทำในร้านดีกว่า
คือส่วนตัวผมผมชอบกินสเต็กอยู่แล้วมันแทบจะ perfect คือเราไม่ต้องไป compare ไอ้เวอร์ๆนะ
ลองถามหน่อยว่าแพงป่ะ
ไม่แพง
เพราะคนชอบบอกของผมแพง
ถ้าถ้าสเต็กอะผมว่าไม่แพงนะผมว่าราคาประมาณแปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อยคือราคาปกติ
ต่อสามร้อยกรัมนะ
อ่าสามร้อยกรัมนะปกติมันให้สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยกรัมนี่เยอะนะจริงๆสามร้อยกรัมคนเดียวนี่คือโคตรอิ่มเลยนะส่วนตัวผมผมกินสองร้อยห้าสิบก็อิ่มแล้วแต่คือผมว่าราคา หนึ่งพันเก้าสิบ ไม่แพงอันเนี้ยโอเค หนึ่งพันหกร้อย แพงแต่คือคุณอย่าลืมว่าเนี่ยผมกินไปเยอะมากนะยังเหลืออีกผมว่าก็สี่คนจริงอ่ะ
ก้อนนี้เกือบสองโลนะครับไอเนี้ยพันพันนึงใช่ป่ะมาจากวัวตัวเดียวกันนะฉะนั้นต้นทุนเหมือนกัน
อืม
อันเนี้ยสองโล
อืม เพราะมันชั่งกิโลขายอะอร่อยมากคือต้องคิดด้วยว่ามันเป็นแบบมันมันไม่ใช่ freeze ไว้แล้วมาอุ่นมากินเขาคือเขาต้อง slow cook มาหกชั่วโมงอ่ะอันนี้ slow cook ที่นี่เลยปะ
โลคุกที่นี่เตาเป็นเตาอบพิเศษ
อืม มันอร่อยต้องดูกรรมวิธีเขาด้วยผมว่าอาหารทุกอย่างที่ผมกินมาอร่อยจริงๆอ่ะ
มีอันนี้อย่างเดียวง่ายสุดไม่ต้องทำอะไรเลยสไลด์ไว้ <laughs> ไม่ต้องคลุกไม่ต้องอะไร
แต่อันนี้อร่อยจริง นี่คือของหวานโปรดผมนะ ชอบกินเชอร์รี่ ผมเป็นคนชอบกิน crème brûlée สุดแล้วนะ ไม่หวานเกินไปด้วยบางทีทำหวานเกินไปมันเลี่ยนอันนี้มันเราต้องกินแบบกินเนื้อกินอะไรเสร็จอะอยากกินอะไรที่มันสบายหน่อยใช่ไหมถ้าเจอหวานเข้าไปมากนี่ผมไม่ไหวเลย
อันนี้ผมไม่ได้ชิมแต่ว่าตอนที่ผมชิมแล้วโอเคเนี่ยผมไม่ชอบกลิ่นไข่ห้ามมีกลิ่นไข่เด็ดขาดเลย
อันนี้ไม่มีนะ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
อ่าผมห้ามมี
ไม่มีกลิ่นไข่
อ่า
แล้วก็นุ่มผมไม่ชอบกินไข่
อ่า
พี่เคยกินทาร์ตไข่ป่ะผมกินไม่ได้เพราะว่ามันมีกลิ่นไข่อะ
แล้วแต่เจ้าผมกินถ้ามีเจ้ามีไข่ผมไม่กินเลย
แล้วก็โรตีอะผมไม่ใส่ไข่เพราะว่ามันแบบ
ไม่ใส่ผมไม่ใส่ เหม็น
อืม
คือไข่มีนะแต่ต้องทำให้ให้ได้อย่าให้มีกลิ่นไข่
ตอนชุบแป้งทอดอะผมยังบีบมะนาวใส่ไปเลยมันจะไม่มีกลิ่นไข่
เหมือนเอาเหมือนเอาคนเรื่องมากมานั่งคุยกันแล้วให้คนดูนะ
เออแต่คือแบบเรื่องกินอ่ะเราควรจะเรื่องมากนะจริงๆแล้วอ่ะเพราะว่ามันคือของที่เราใส่เข้าไปในร่างกายเราอ่ะ เรื่องมากป่ะเออผมเรื่องมากมากเรื่องของกินอ่ะต้องดูดีหอม
เออ
อร่อยแล้วต้องสะอาดสะอาดสำคัญสุดแต่ตอนนี้เราทำแคมป์เออบอกไปด้วยเลยชื่อ Yellowstone Camp คือเป็น campsite อ่ะก็คือเรามีที่อยู่ตอนนี้มีที่ปากช่องกับเขื่อนศรีนครินทร์แล้วเราเป็นมีเต็นท์ให้แต่คือเต็นท์แบบสำเร็จรูปไปแล้วนะคือเข้าไปอยู่ได้มีนอนสบายอ่ะแต่อนาคตเราจะมีแบบว่าเขามากันเองเหมือน Yellowstone จริงๆที่อเมริกา
เป็นลานให้กลางเนี่ยเหรอ
เป็นลานให้กางแล้วก็มีที่ที่ที่ให้มีไฟให้เสียบ
อ่า
แล้วจะมาเป็นแบบรถตู้มา
ไอ้พวกคาราแวนนะอ่ะ
อ่าใช่ใช่ได้เลยเราจะปล่อยเป็นล็อกเงี้ยแล้วก็วิวสวยๆอากาศดีๆแต่ตอนนี้เราทำเป็นมีเอาไปเองไม่ได้มีเป็นเต็นท์นะครับแล้วอนาคตเราทำเป็นแฟรนไชส์ด้วยถ้าใครมีที่มีอะไรอยู่แล้วอยากทำก็ทำได้
อ๋อเดี๋ยวผมเผื่อคำโตๆไปถ่ายเดี๋ยว
อู้
เอาลูกไว้เอาลูกไป
ทะลุได้เพราะมันมีกิจกรรมให้เล่นของ Tree Top อะ
อ่า
ที่แบบโหนั่นแหละ คือมาร้านพี่โตทีไร happy ทุกทีผมเชื่อว่าทุกคนต้องลองอ่ะคุณอยากกินเนื้อแท้ก็ไปกินเนื้อแท้คุณอยากผมว่ากินหมดอ่ะนะมันทุก occasion ได้อ่ะนะผมว่าดีแต่ร้านนี้อร่อยจริงก็รู้อยู่แล้วว่าพี่โตต้องทำอะไรอร่อยแต่วันนี้มาคือแบบเซอร์ไพรส์ไปกว่าเดิมอีกนะ
แล้วกลับไปนอนหน่อยคืนนี้เชียร์บอล
เออต้องกลับไปนอนแล้ว
อ๋อ
คราวหน้าขอนอนก่อนมาเจอ ขอบคุณมากพี่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Sometimes a disaster, sometimes we get free. Oh, you take the long way to stay close to me. I don't want another, I just wanna breathe. You take me higher, you stay close to me. Oh, I feel so alive, feel so alive. Dark won't cloud my eyes. Yeah, I feel